ต้องยอมรับว่าเงินจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หากเราไม่มีเงิน ชีวิตก็ไม่สามารถขับเคลื่อนหรือไม่สามารถเติบโตไปได้ เงินจะช่วยให้คุณใช้ชีวิตตามใจปรารถนาได้ แต่จะทำยังไงให้เงินอยู่กับเราได้อย่างมีความสุข สิ่งที่จะทำได้ดีที่สุดก็คือ เราจะต้องบริหารจัดการเงินให้เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของเรา สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดกับทุกเรื่องราวที่จะมาเซย์ไฮนะคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ที่เขียนโดยคุณมอร์แกน ฮาเซล จากสำนักพิมพ์ Live Rich ซึ่งเป็นหนังสือจิตวิทยาที่ว่าด้วยเรื่องของการเงิน ที่ให้มุมมองเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่แตกต่างออกไป ให้เราได้สำรวจความสัมพันธ์ระหว่างคนและเงิน ในมุมมองที่หลากหลายมิติ ผ่านการรวบรวมข้อมูลและข้อสังเกตของคุณมอร์แกน ซึ่งเขาเป็นนักวางแผนทางด้านการเงินที่เป็นมืออาชีพ ที่คลุกคลีกับการเงินและบรรดาเจ้าของเงินอยู่ตลอดเวลา ซึ่งกิ๊บเก๋จะแบ่งออกเป็นสาม part นะคะ วันนี้จะมาเป็น part ที่หนึ่ง เรามาค้นหาเรื่องราวดีๆ กับจิตวิทยาว่าด้วยเงินกับหกบทเรียนใน part ที่หนึ่งกันค่ะ มาเริ่มกันที่ บทที่หนึ่ง ไม่มีใครเป็นคนบ้า ประสบการณ์ส่วนตัวในการตบตาเรื่องเงินของคุณอาจจะเป็นเพียงแค่ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ก็ได้ แต่มันอาจจะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่คุณคิดว่าโลกใบนี้มันเป็นอยู่ ผู้คนต่างยุคต่างสมัย ก็ถูกเลี้ยงดูมาโดยครอบครัวที่แตกต่างกันออกไป มีรายได้ที่แตกต่างกัน ยึดถือคุณค่าที่ต่างกัน และในส่วนต่างๆของโลกใบนี้ เกิดมาในระบบเศรษฐกิจที่แตกต่างกัน มีประสบการณ์ในตลาดแรงงานที่แตกต่างกัน ซึ่งนั่นมันก็พร้อมกับการจูงใจที่แตกต่างกันเช่นกัน ระดับของความโชคดีที่ไม่เหมือนกัน ระดับการเรียนรู้และบทเรียนที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดังนั้นพวกเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ต่างก็ใช้ชีวิตที่ผูกติดอยู่กับมุมมองและเรื่องราวของการทำงานที่มีความแตกต่างกันออกไป สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่บ้าสำหรับคุณ มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลสำหรับใครบางคนก็ได้ ทุกคนเติบโตมากับความยากจน จะคิดเรื่องของความเสี่ยงและผลตอบแทน ให้เหมือนกับผู้คนที่เติบโตมากับความร่ำรวย หรือใช้เงินฟุ้งเฟ้อนั้น มันก็เห็นจะเป็นไปไม่ได้ เราจะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่างแตกต่างกัน คนที่เติบโตมากับสภาวะสินค้าคงที่ก็จะไม่เคยได้สัมผัสสิ่งที่มีความแปรปรวน ชาวออสเตรเลียผู้ที่ไม่เคยเห็นสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงเวลา สามสิบ ปี ก็จะได้รับประสบการณ์อะไรบางอย่างที่ชาวอเมริกาไม่เคยมีมาก่อน คุณจะรู้เรื่องสิ่งต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินที่ใครบางคนไม่เคยรู้มาก่อน ในทางกลับกัน ใครคนนั้นก็รู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ก็ได้ คุณก้าวผ่านชีวิตด้วยความเชื่อ เป้าหมาย และการคาดการณ์ที่แตกต่างกัน ไม่ใช่เพราะว่าเราคนใดคนหนึ่งฉลาดกว่าอีกคน ดังนั้นผู้คนมีความฉลาดพอๆกัน สามารถเห็นความต่างในเรื่องของสาเหตุ และสิ่งที่ทำให้เกิดการถดถอยทางเศรษฐกิจ วิธีการที่คุณควรจะนำออกมาใช้ในการลงทุน สิ่งที่ควรให้ความสำคัญเป็นอันดับแรก คุณควรจะรับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน และนั่นก็เป็นประสบการณ์ที่มีความแตกต่างกัน โปรแกรม Spreadsheet สามารถสร้างแบบจำลองความถี่ในการถดถอยครั้งใหญ่ของตลาดหุ้นในอดีตได้ แต่การศึกษาอดีตนั้นทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณได้เข้าใจอะไรบางอย่าง แต่คุณจะไม่มีทางเข้าใจเพียงพอที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณได้ จนกว่าชีวิตคุณจะใช้ชีวิตผ่านมาและรับรู้ถึงผลที่ตามมาด้วยตัวของคุณเอง บทเรียนบางบทเรียนนั้นต้องเจอกับตัวเองถึงจะเข้าใจ พวกเราทุกคนต่างก็เป็นเหยื่อของความจริงในเรื่องนี้ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป นักเศรษฐศาสตร์พบว่าการตัดสินใจลงทุนตลอดชีวิตของผู้คนนั้นผูกติดอยู่กับประสบการณ์ที่นักลงทุนเหล่านั้นได้รับมาในยุคในสมัยของตัวของเขาเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับในช่วงที่พวกเขาเป็นผู้ใหญ่ ถ้าคุณเติบโตมาในช่วงที่มีอัตราเงินเฟ้อสูงในชีวิตนั้น คุณก็จะลงทุนเงินของคุณในพันธบัตร เมื่อเทียบกับคนที่เติบโตมาในช่วงที่มีอัตราเงินเฟ้อต่ำ เขาก็จะไม่ไปลงทุนในพันธบัตร เขาก็เลือกที่จะลงทุนในหุ้นหรืออะไรที่มีความเสี่ยงสูง แต่หากว่าคุณบังเอิญเติบโตมาในช่วงที่ตลาดหุ้นแข็งแกร่ง การลงทุนของคุณก็จะลงทุนในตลาดหุ้นมากกว่าคนที่เติบโตมาในช่วงที่ตลาดหุ้นอ่อนแอ ภาพจำเรื่องเงินของพวกเขาถูกสร้างขึ้นมาจากคนละโลก และเมื่อเป็นเช่นนั้น มุมมองเรื่องการเงินของแต่ละกลุ่มคนนั้นก็เป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัว มันเป็นสิ่งที่ดูสมเหตุสมผลมากกับคนอีกหนึ่งกลุ่ม ทุกการตัดสินใจเรื่องเงินของผู้คนนั้น ถูกกำหนดโดยการรับข้อมูลที่พวกเขามีอยู่ในช่วงเวลานั้นๆ ผนวกเข้ากับความคิดอันเป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาในแต่ละคน ซึ่งมีวิธีการรับรู้ในโลกที่ดำเนินไปที่แตกต่างกัน มีคนเพียงไม่กี่คนที่ทำการตัดสินใจในเรื่องเงินโดยข้อมูลนั้นล้วนๆ พวกเขามักจะทำการตัดสินใจที่โต๊ะอาหารค่ำในการประชุมของบริษัท อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะช่วยอธิบายได้ว่า เหตุใดการตัดสินใจทางด้านการเงินจึงเป็นเรื่องยาก และทำไมจึงมีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อยู่มากมาย ก็คือการตระหนักได้ว่า หัวข้อนี้เป็นเรื่องใหม่เพียงใด รากฐานของการตัดสินใจเรื่องการเงินในปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออม เรื่องการลงทุน มันก็มีพื้นฐานมาจากความคิดที่ค่อนข้างจะอยู่ในระยะเวลาที่เริ่มต้น ไม่แปลกใจเลยที่พวกเราหลายคนห่วยแตกในเรื่องของการออมและการลงทุนเพื่อการเกษียณ พวกเราไม่ได้บ้า พวกเราเป็นแค่มือใหม่ นี่แหละคือปัญหาสำหรับหัวข้อที่ได้รับอิทธิพลมาจากอารมณ์ ซึ่งต้องปะทะกับข้อเท็จจริง แล้วมันจะช่วยอธิบายให้เข้าใจได้ว่า เหตุใดพวกเราจึงไม่ทำสิ่งที่พวกเราควรทำ เมื่อพูดถึงเรื่องเงิน พวกเราทุกคนล้วนใหม่ในเกมนี้ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องบ้าสำหรับคุณ อาจจะเป็นเรื่องสมเหตุสมผลสำหรับใครบางคน ไม่มีใครเลยที่เป็นบ้า พวกเราทุกคนต่างตัดสินใจโดยใช้พื้นฐานและประสบการณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน และการตัดสินใจโดยใช้ประสบการณ์ส่วนตัวนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะเข้าทางสำหรับพวกเรา ซึ่งมันจะอยู่ในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น ต่อมาบทที่สอง โชคและความเสี่ยง ไม่มีอะไรที่ดีและแย่ไปกว่าที่เห็น โชคและความเสี่ยงนั้นเป็นญาติกัน ทุกผลลัพธ์ในชีวิตถูกชี้นำโดยแรงผลักดันอื่น ที่นอกเหนือจากความพยายามในปัจเจกบุคคล ทุกปีจะมีคนเสียชีวิตจากการปีนเขาราวๆ สามสิบหก รายในสหรัฐอเมริกา ซึ่งโอกาสการเสียชีวิตในวัยมัธยมปลายจากการปีนเขานั้น มีเพียงประมาณหนึ่งในล้าน ทั้งโชคและความเสี่ยงบอกความจริงกับเราว่า ผลลัพธ์ในชีวิตนั้นถูกชี้นำโดยพลังงานอื่นที่นอกเหนือจากความพยายามส่วนบุคคล เพราะมันมีความคล้ายคลึงกันมาก จนคุณไม่สามารถที่จะเชื่อในสิ่งหนึ่งโดยไม่เคารพอีกสิ่งหนึ่งอย่างทัดเทียมกันได้ ทั้งคู่เกิดขึ้นเพราะโลกใบนี้ซับซ้อนเกินกว่าที่จะอนุญาตให้เราทำอะไรได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรากำหนดผลลัพธ์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้น มันก็คือคำตอบของเรา มันถูกขับเคลื่อนด้วยสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ คุณเป็นคนหนึ่งในเกมที่มีผู้เล่นอีก เจ็ดพัน ล้านคน ที่เคลื่อนไหวไม่รู้จักจบสิ้น โดยมีผลกระทบโดยที่เราไม่ต้องจ่าย เป็นการกระทำที่อยู่นอกเหนือจากการควบคุมของคุณ สามารถสร้างผลลัพธ์ได้มากกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำ แต่ทั้งสองสิ่งนี้มันก็วัดได้ยาก และยากที่จะยอมรับมันจนถูกมองข้ามไป ถ้าคุณให้ความเคารพกับโชคและความเสี่ยงอย่างเหมาะสม คุณจะตระหนักได้ว่า เมื่อใดที่คุณตัดสินความสำเร็จทางการเงินของผู้คน ไม่ว่าตัวคุณเองหรือคนอื่นๆ มันจะไม่เคยดีหรือแย่ไปกว่าที่เห็น เวลาที่ตัดสินคนอื่นโดยให้เหตุผลว่า พวกเขาสำเร็จเพราะโชคช่วย ทำให้คุณเป็นคนขี้อิจฉาและใจแคบ ถึงแม้ว่าเราจะรู้อยู่เต็มอกว่ามันมีอยู่จริงก็ตาม ในเวลาที่คุณตัดสินด้วยตัวเองจะบอกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วยนั้น มันก็อาจจะเป็นเรื่องยากมากเกินกว่าจะรับได้ เป็นคำถามที่ว่า ธุรกิจล้มเหลวเพราะความพยายามไม่มากพอหรือเปล่า การลงทุนที่ใหญ่นั้นเกิดจากความคิดที่ไม่ดีพอหรือเปล่า อาชีพที่ผูกพันนั้นเกิดจากความขี้เกียจหรือเปล่า แน่นอนว่าในบางครั้งมันก็อาจจะใช่ แต่มันอาจจะเกิดจากสิ่งที่เรามีมากหรือน้อยแค่ไหนกัน มันเป็นเรื่องยากที่จะรู้ว่าทุกสิ่งที่ควรค่าแก่การไขว่คว้านั้น มันมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จน้อยกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ ในโลกแห่งความเป็นจริงในแต่ละวัน เราไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เราไม่สามารถที่จะเสี่ยงหรือลงทุนได้ไปพร้อมๆกัน เราชอบเรื่องที่เรียบง่าย ซึ่งเป็นสิ่งที่ง่าย แต่มันจะทำให้เราเข้าใจผิดอย่างร้ายกาจ เส้นแบ่งระหว่างความกล้าหาญที่สร้างแรงบันดาลใจและความสะเพร่า มันอาจจะมีความหนาในระดับมิลลิเมตรเท่านั้น ความสามารถในการมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อเรามองย้อนกลับไป นี่ไม่ใช่ปัญหาที่แก้ได้ง่าย ความยากในการที่เราจะระบุได้ว่าอะไรถูก อะไรคือทักษะ อะไรคือความพยายาม และอะไรคือความเสี่ยง นั่นก็คือปัญหาหนึ่งในปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่เราเผชิญอยู่ ในเวลาที่เราพยายามเรียนรู้สิ่งที่ดีที่สุดในการบริหารจัดการเงิน แต่ทั้งสองสิ่งนี้มันก็สามารถชี้ทางให้คุณไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ดังนั้นจงโฟกัสไปที่ตัวบุคคลและกรณีศึกษาให้น้อยลง แต่ให้เน้นในรูปแบบของภาพกว้างให้มากขึ้น คุณจะเข้าใจและเข้าใกล้สิ่งที่สามารถนำไปใช้ได้จริงจากรูปแบบที่กว้างขวาง ความสำเร็จและความล้มเหลวมันจะดูธรรมดามากถ้าคุณยิ่งเอามันไปปรับใช้ในชีวิตของคุณได้มากขึ้น ในเวลาที่สิ่งต่างๆเป็นไปได้ดั่งใจ ให้ตระหนักว่ามันจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิด มันไม่ใช่คนที่แพ้ที่จะไม่เป็น แต่หากคุณยอมรับว่าช่วงนั้นความสำเร็จนั้นมันอยู่ใกล้คุณ คุณก็ควรจะเชื่อในญาติของมันว่ามันก็ย่อมมีความเสี่ยงด้วย ซึ่งมันเป็นสิ่งที่สามารถเปลี่ยนเรื่องราวของคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือได้ด้วยความรวดเร็ว และในทางกลับกัน ความล้มเหลวก็สามารถเป็นครูที่น่ารังเกียจได้ เพราะมันยั่วยวนให้คนฉลาดคิดว่าการตัดสินใจของพวกเขานั้นเป็นสิ่งที่แย่ แท้จริงแล้วพวกเขาเป็นแค่การสะท้อนความเป็นจริงอย่างหนึ่ง ว่าความเสี่ยงนั้นมันไม่อาจให้อภัยได้ เคล็ดลับในการรับมือกับความล้มเหลว คือการเตรียมความพร้อมในชีวิตการเงินของคุณ ในวิธีการลงทุนที่เยอะแยะและหลากหลาย จนการพลาดเป้าหมายทางการเงินที่ไม่สามารถเขี่ยคุณออกได้จากเกมนี้ ซึ่งมันจะทำให้คุณสามารถเล่นอยู่ในเกมนี้ได้ จนกว่าโอกาสจะเข้าข้างคุณ ต่อมาบทที่สาม ไม่เคยพอ เมื่อคนรวยทำเรื่องบ้าๆ ทำไมใครบางคนที่มีความมั่งคั่งระดับหลายร้อยล้านดอลลาร์ถึงอยากได้เงินมากขึ้น จนไม่กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้น พวกเขายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อที่จะหาเงินมาได้ให้มากขึ้น อาชญากรรมที่ลงมือโดยคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนั้น มันก็ว่าไปอย่าง แต่นี่พวกเขาพร้อมทำทุกอย่างเพื่อความมั่งคั่ง จนบางครั้งบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำมันเกินจินตนาการ เกียรติยศ อำนาจ และอิสรภาพ พวกเขาเลือกที่จะโยนสิ่งนี้ทิ้งไป เพราะพวกเขาอยากมีอะไรที่มากกว่านั้น พวกเขาไม่ได้รู้สึกถึงคำว่าพอ แต่พวกเราน้อยคนนักที่จะมีเงินได้ถึงหนึ่งร้อยล้านเหรียญ ทักษะทางการเงินที่ยากที่สุดก็คือการทำให้เป้าหมายหยุดเคลื่อนที่ หากความคาดหวังนั้นเพิ่มขึ้นไปพร้อมกับผลลัพธ์ ก็ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องพยายามมากขึ้น เนื่องจากคุณรู้สึกเหมือนเดิม หลังจากที่พยายามมากขึ้นแล้ว คุณก็จะรู้สึกราวกับว่าคุณอยู่รั้งท้ายเสมอ และทางเดียวที่จะตามทันเป้าหมายให้ได้ ก็คือคุณต้องยอมรับความเสี่ยงในปริมาณที่มากขึ้นและมากขึ้น ความต้องการแซงหน้าเพื่อนของคุณสามารถเป็นเชื้อเพลิงที่จะทำให้คุณทำงานหนักขึ้น แต่ชีวิตที่ไร้ความสนุกสนานที่หากไม่รู้จักคำว่าพอ มันก็จะทำให้ความสุขของคุณนั้นหายไป เพดานของการเปรียบเทียบทางสังคมนั้นสูงมาก จนแทบไม่มีใครทำได้เลย ซึ่งหมายความว่ามันเป็นสงครามที่ไม่มีวันชนะ หรือหนทางเดียวที่จะเอาชนะมันได้ ก็คือการไม่ลงไปต่อสู้ เป็นการยอมรับความล้มเหลว ซึ่งทำให้เราไม่สามารถไปถึงจุดหมายนั้นได้ การพอคือการตระหนักได้ว่าความกระหายที่ไม่รู้จักพอในด้านตรงกันข้าม จะผลักให้คุณอยู่ในจุดที่คุณต้องเสียใจ ทางเดียวที่จะทำให้คุณได้รู้ว่าคุณกินได้มากแค่ไหน นั่นก็คือการที่คุณกินจนกว่าคุณจะป่วย มีคนจำนวนไม่มากลองทำสิ่งนี้ เพราะการอาเจียนนั้นมันเจ็บปวดมากกว่าการได้กินอาหารมื้อดีๆ ด้วยเหตุผลบางประการที่เกี่ยวกับตรรกะทางด้านนี้ มันก็ใช้ไม่ได้กับธุรกิจและการลงทุน มีหลายคนที่จะหยุดขวนขวายเพื่อสิ่งที่ได้มานั้น เมื่อพวกเขาถังแตกและถูกบังคับให้หยุด หลายสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การเสี่ยง ไม่ว่ามันจะมีโอกาสในการสร้างผลตอบแทนได้มากแค่ไหน ชื่อเสียงนั้นมันประเมินค่าไม่ได้ อิสรภาพและเสรีภาพนั้นก็ประเมินค่าไม่ได้เช่นกัน ครอบครัวและเพื่อนฝูงประเมินค่าไม่ได้ ความสุขนั้นก็ประเมินค่าไม่ได้เช่นกัน และสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อการรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก็คือ การที่คุณรู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่คุณควรจะต้องหยุดรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดอันตรายต่อสิ่งเหล่านี้ มันคือการรู้ว่าคุณควรจะพอได้แล้ว ข่าวดีก็คือ เครื่องมือที่ดีที่สุดในการสร้างความรู้สึกพอ มันก็เป็นสิ่งที่เรียบง่ายอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียว ต่อมาบทที่สี่ การทบต้นที่ทำให้งงงวย ในจำนวน แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญของมูลค่าความมั่งคั่งของวอร์เรน บัฟเฟตต์ มี แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านเหรียญที่ได้มาจากวันเกิดในปีที่ หกสิบห้า ของเขา สมองของคนเราไม่ได้ถูกสร้างมาให้รับมือกับความไม่สมเหตุสมผลดังกล่าว มีหนังสือมากกว่า สองพัน เล่มที่อุทิศแต่วิธีการสร้างทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของวอร์เรน บัฟเฟตต์ แต่หลายเล่มเป็นหนังสือที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งมีเพียงไม่กี่เล่มที่ให้ความสนใจมากพอต่อความจริงที่ว่า โชคลาภของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้นไม่ได้มาจากการเป็นนักลงทุนที่ดีเพียงอย่างเดียว แต่เขาเป็นนักลงทุนที่ดีตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเด็ก วอร์เรน บัฟเฟตต์เป็นนักลงทุนที่น่าอัศจรรย์ แต่คุณจะพลาดเรื่องบางประการไป หากคุณยึดติดกับความสำเร็จของเขาทั้งหมด ซึ่งความสำเร็จของเขามันได้มาจากไหวพริบในการลงทุน กุญแจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั่นก็คือ เขาเป็นนักลงทุนที่มหัศจรรย์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งในสี่ของศตวรรษ ซึ่งหากเขาเริ่มลงทุนในช่วงอายุ สามสิบ แล้วเกษียณในอายุ หกสิบ จะมีสักกี่คนที่ได้ยินชื่อเขาและความสำเร็จทางการเงินของวอร์เรน บัฟเฟตต์ ความสำเร็จทางการเงินของวอร์เรน บัฟเฟตต์นั้น สามารถเชื่อมโยงได้กับพื้นฐานทางการเงินที่เขาสร้างขึ้นได้ในวัยหนุ่ม และสามารถยืนระยะคงที่ได้ในช่วงวัยชรา เราเคยได้ยินกันมามากมายว่าหลังจากที่เราเห็นตารางดอกเบี้ยทบต้นในครั้งแรก ว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา หรือหนึ่งในเรื่องราวนั้นที่บอกว่า คุณจะมีเงินเกษียณมากกว่าเดิมแค่ไหน ถ้าคุณเริ่มต้นตอนอายุ ยี่สิบ แทนที่จะเป็นอายุ สามสิบ แต่มันก็อาจไม่ได้เป็นเช่นนั้น เพราะสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปได้มากกว่านั้น คือการทำให้พวกเขาแปลกใจว่า ผลลัพธ์ที่มองเห็นได้โดยสัญชาตญาณนั้น ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง การคิดแบบเส้นตรงนั้นทำได้ง่ายกว่าการคิดแบบเลขยกกำลัง สิ่งที่เป็นอันตรายตรงนี้ก็คือ เมื่อการทบต้นนั้นไม่ใช่สัญชาตญาณของเรา เราก็มักจะละเลยความสามารถของมัน และมุ่งไปที่การแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่น มันไม่ได้เป็นเพราะเราคิดมากเกินไป แต่เป็นเพราะว่าเราแทบจะไม่เคยได้หยุดคิดถึงศักยภาพของมันเลย สิ่งที่เราได้เรียนรู้และนำไปใช้งานได้จริงจากการรู้เรื่องนี้ก็คือ การทบต้นที่ขัดกับสัญชาตญาณนั้น เป็นสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบต่อการซื้อขายที่น่าผิดหวัง เป็นกลยุทธ์ที่แย่ และเป็นความพยายามในการประสบความสำเร็จในการลงทุนของคนส่วนใหญ่ ต่อมาบทที่ห้า ได้มาซึ่งความมั่งคั่ง กับรักษาไว้ซึ่งความมั่งคั่ง การลงทุนที่ดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการตัดสินใจที่ดี แต่มันเป็นเรื่องของการไม่ทำพลาดอย่างต่อเนื่อง มีวิธีได้มาซึ่งความมั่งคั่งอยู่เป็นล้านวิธี และมีหนังสือสอนวิธีการกระทำอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ถ้ามีวิธีการเดียวที่จะทำให้ความมั่งคั่งนั้นคงอยู่ นั่นก็คือส่วนผสมของความมัธยัสถ์และความหวาดระแวง หากต้องสรุปความสำเร็จทางด้านการเงินออกมา มันจะมีคำหนึ่งของมันอยู่ว่า การอยู่รอด ซึ่งมีสองเหตุผลที่อธิบายว่า เหตุใดความคิดเรื่องการอยู่รอดจึงเป็นกุญแจสำคัญของเรื่องเงิน หนึ่งเหตุผลนั้นชัดเจนมากก็คือ การทำเงินให้ได้สองสามครั้งนั้นเยี่ยมมาก ทำไปจนคุณพร้อมที่จะทำลายมันและก้าวขึ้นไปอีกขั้น อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ คณิตศาสตร์ของการทบต้นที่ขัดกับสัญชาตญาณของเรา แต่การได้มาและการรักษาการเติบโตสุดพิเศษนั้น ต้องใช้การเอาตัวรอดจากตลาดขาขึ้นแล้วก็ลง ซึ่งตลาดขาขึ้นแล้วลงนั้น มันไม่สามารถคาดเดาได้ ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อเวลาผ่านไป การนำกรอบความคิดในการเอาตัวรอดมาใช้ในโลกแห่งความจริงได้นั้น ต้องมองเห็นคุณค่าต่อไปนี้ นั่นก็คือสิ่งที่ฉันต้องการมากกว่าผลตอบแทนจำนวนมาก ก็คือฉันต้องการที่จะเป็นคนที่ฆ่าไม่ตายทางด้านการเงิน และถ้าฉันฆ่าไม่ตายทางด้านการเงินแล้ว ฉันคิดว่าฉันก็สามารถได้รับผลตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ในที่สุด เนื่องจากฉันสามารถยืนระยะได้นานพอที่จะทำการทบต้นการเงินได้อย่างน่าอัศจรรย์ การวางแผนนั้นสำคัญ แต่แผนที่สำคัญที่สุดของแผนก็คือ การวางแผนจะไม่เป็นไปตามแผน บุคลิกภาพที่สมดุลแบบบาเบล คือการมองโลกในแง่ดีในเรื่องของอนาคต แต่วิตกกังวลกับสิ่งที่ขัดขวางไม่ให้คุณไปถึงอนาคตนั้นก็สำคัญ กรอบความคิดในรูปแบบที่สามารถหวาดระแวง และการมองโลกในแง่ดีไปพร้อมๆกันนั้น เป็นสิ่งที่รักษาเอาไว้ได้ยากมาก เนื่องจากการมองสิ่งต่างๆ การมองขาวหรือว่าการมองดำนั้น ใช้ความพยายามน้อยกว่าการยอมรับในความต่างเพียงเล็กน้อย แต่ว่าคุณจำเป็นจะต้องมีความหวาดระแวงระยะสั้นเพื่อให้คุณอยู่รอด และสามารถอยู่รอดได้ยาวนานเพียงพอที่จะหาประโยชน์จากการมองโลกในแง่ดีระยะยาวได้ ต่อมาบทที่หก หางยาว เท่ากับคุณชนะ คุณสามารถตัดสินใจผิดได้หนึ่งครั้ง และยังคงความสามารถสร้างความมั่งคั่งได้ กลยุทธ์หางยาวหรือส่วนที่ไกลที่สุดของการกระจายผลลัพธ์ มีอิทธิพลอย่างมากในเรื่องของการเงินในแบบที่เป็นเหตุการณ์เล็กๆจำนวนมาก ซึ่งสามารถทำให้ผลส่วนใหญ่นั้นเกิดขึ้นมาได้ ทฤษฎีหางยาวเป็นทฤษฎีในยุค สี่จุดศูนย์ ที่เข้ามามีความท้าทายของกฎ แปดสิบยี่สิบ ที่เป็นกฎเดิมของพาเรโต โดยทฤษฎีหางยาวนี้อธิบายว่า หากเราลองวาดกราฟ เราจะเห็นว่ายอดขายที่กระจุกตัวอยู่ในสินค้าเพียงไม่กี่ชิ้น จะเปรียบเสมือนกับเป็นหัว แล้วสินค้าอีกจำนวนมากมายมหาศาลที่มียอดขายไม่สูงนั้น ก็จะเปรียบเสมือนเป็นหาง โดยทฤษฎีนี้ได้ตั้งคำถามว่า หากเอายอดขายของสินค้าที่ไม่เป็นที่นิยมจำนวนมากมารวมกัน มันอาจจะสร้างผลลัพธ์ได้ดีกว่าสินค้าที่ขายดีและเป็นที่นิยมก็ได้ ซึ่งแตกต่างจากกฎของพาเรโตที่มุ่งเน้นที่การขายสินค้าที่สร้างผลลัพธ์ที่สูง เป็นสินค้าที่นิยมเพียงอย่างเดียว สิ่งนี้จะเป็นเรื่องยากต่อการรับมือ แม้ว่าคุณจะเข้าใจคณิตศาสตร์ แต่การบอกว่านักลงทุนสามารถตัดสินใจผิดพลาดได้หนึ่งครั้ง มันก็ยังไม่สามารถสร้างรายได้มหาศาลได้นั้น มันก็ไม่เป็นธรรมชาติ มันหมายความว่าเราประเมินค่าต่ำไปกับเรื่องที่ว่าความล้มเหลวในสิ่งต่างๆนั้น คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งมันจะทำให้พวกเราตีโพยตีพายมากเกินไป เมื่อถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น อะไรก็ตามที่ยิ่งใหญ่ มีการทำกำไร มีชื่อเสียง หรือมีอิทธิพล ล้วนเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ปลายทาง และเป็นผลลัพธ์ของเหตุการณ์ปลายหาง อันเป็นเหตุการณ์หนึ่งในหมื่นล้านที่ทอดยาวออกไป แต่พวกเราส่วนมากมักจะสนใจในสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า สร้างผลกำไรที่มีชื่อเสียงหรือมีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่กว่า เมื่อเราให้ความสนใจส่วนใหญ่ไปกับผลลัพธ์ของเหตุการณ์ปลายหาง มันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่พวกเราจะประเมินค่าพลังงานของพวกมันต่ำจนเกินไป ความหายนะของบริษัทมหาชนส่วนใหญ่นั้นแพร่กระจายไปทั่วทุกอุตสาหกรรม เกินครึ่งของบริษัทเทคโนโลยีและโทรคมนาคมทั้งหมด สูญเสียมูลค่าส่วนใหญ่ที่ไม่เคยฟื้นคืนกลับมา แม้แต่ในบรรดากลุ่มบริษัทสาธารณูปโภค อัตราการล้มเหลวนั้นมันก็มากกว่าหนึ่งในสิบ ซึ่งความน่าสนใจในเรื่องนี้ก็คือ คุณจำเป็นจะต้องประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เพื่อให้ได้เป็นบริษัทมหาชน ไม่ใช่สตาร์ทอัพที่ก้าวขึ้นมาชั่วข้ามคืน แต่ยังไงก็ตามบริษัทส่วนใหญ่ก็เพิ่งจะมีอายุเป็นหลักหลายปี ซึ่งมันไม่ได้ยาวนานหลายชั่วอายุคน เมื่อคุณยอมรับว่าปลายหางเป็นตัวขับเคลื่อนทุกสิ่งในธุรกิจ การลงทุนและการเงิน คุณก็ต้องตระหนักได้ว่าสิ่งต่างๆนั้นผิดพลาด พังทลาย และมีการร่วงหล่นนั้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดา คำจำกัดความที่ดีของอัจฉริยะทางด้านการลงทุนก็คือ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง เป็นผู้ที่มีความสามารถทำสิ่งธรรมดาได้ ในเวลาที่ผู้คนรอบตัวกำลังบ้าคลั่งในสิ่งที่ไม่ธรรมดา และยังสามารถขับเคลื่อนไปได้ ซึ่งนั่นก็เป็นปลายหางที่สามารถจะขับเคลื่อนไปได้ทุกสิ่งจริงๆ ก็ครบทั้ง หก บทเรียนที่เป็นเรื่องราวดีๆ ของหนังสือ The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน ซึ่งได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินที่แตกต่างออกไป ซึ่งบางคำมันก็อาจจะเป็นคำชั้นสูง เป็นคำเปรียบเทียบในเชิงด้านธุรกิจ ที่เราต้องอาศัยความคิด สังเกตพฤติกรรมทางด้านการเงินว่ามีแรงจูงใจมาจากอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ ความรู้สึก การรับรู้ของปัจเจกบุคคล และอาจจะมีความสำคัญและมีผลกระทบกับเรื่องการเงินมากกว่าสิ่งที่เรารู้ก็ได้ และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของจิตวิทยาทางด้านการเงินนะคะ กิ๊บเก๋ฝากติดตามต่อใน part ที่สองใน อี พี ต่อไปด้วยนะคะ คุณผู้ฟังคะ การจัดการการเงินได้ดีนั้น มันไม่เกี่ยวว่าคุณจะต้องฉลาดแค่ไหน แต่เกี่ยวข้องอย่างมากกับพฤติกรรมของคุณ และพฤติกรรมนั้นก็เป็นเรื่องยากที่จะสอน แม้แต่กับคนที่ฉลาดที่สุดแล้วก็ตาม บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะสอนได้ อัจฉริยะที่ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นั้น สามารถที่จะกลายเป็นคนที่ประสบกับหายนะทางการเงินได้ เช่นเดียวกับคนธรรมดาที่ไม่ได้เรียนรู้ทางด้านการเงินมาเลย ก็สามารถที่จะร่ำรวยได้ ถ้าหากว่าพวกเขามีทักษะและพฤติกรรมมากพอ ซึ่งมันไม่เกี่ยวข้องกับเกณฑ์วัดความฉลาดทางด้านสติปัญญา ถ้าถูกใจคลิปนี้ กิ๊บเก๋ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาทักทายกัน ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ